ศรัทธาหลวงปู่มากค่ะ ขอให้ธุรกิจของลูกเจริญรุ่งเรืองค่ะ แม่ความจำเกือบไม่เหลือค่ะ แม่ติดเตียงค่ะ แต่แม่ท่องสัมมาอรหัง สาธุสาธุ ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรด้วยนะคะ ที่ได้แนะนำนะคะ คุณแม่ให้ท่องคำว่าสัมมาอรหังค่ะ ซึ่งถูกหลักวิชาแล้วค่ะ คำว่าสัมมาอรหังนะคะ เป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ท่องทุกครั้งได้บุญได้บารมีทุกครั้งค่ะ ท่องทุกครั้งจิตสว่างทุกครั้งชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์นะคะ หากเรานะคะ ท่องสัมมาอรหังแล้วชีวิตดีนะคะ ก็ควรจะเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนที่เรารักนะคะ ให้เขาเนี่ยมาท่องสัมมาอรหังด้วยกันค่ะ เพื่อเป็นการยกฐานดวงนะคะของครอบครัวค่ะ โดยถ้าครอบครัวเรานะคะ เราเป็นคนดีเพียงหนึ่งคนเนี่ย จะไม่สามารถยกฐานของครอบครัวได้ค่ะ แต่ถ้าเรานะคะแนะนำคนใกล้ตัว คนที่เราสนิท คนที่เรารักนะคะ ให้เขามาร่วมบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังด้วยนะคะ ทุกคนก็จะได้เครือข่ายบุญจากเราค่ะ ก็จะทำให้ครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุข ความร่มเย็นค่ะ พ่อแม่พี่น้องรักใคร่กลมเกลียวกัน สมานสามัคคีกันนะคะ จากที่เคย อาจจะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกัน ก็จะมีความเมตตา มีความเอื้ออาทรต่อกันมากๆนะคะ เจี๊ยบก็ดีใจนะคะที่หลายๆคนนะคะ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ญาติพี่น้องค่ะ เพื่อนรักเพื่อนสนิทเนี่ยให้มาบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังด้วยกันนะคะ การบริกรรมสัมมาอรหังนั้นให้แต่คุณประโยชน์ฝ่ายเดียวค่ะ ยิ่งบริกรรมมากก็ยิ่งได้บุญได้กุศลมากค่ะ โดยเรานะคะจะต้องตั้งจิตตั้งใจให้มั่นค่ะ โดยทำกำลังนะคะ เพิ่มสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง เป็นการเพิ่มกำลังของจิตค่ะ เมื่อจิตเรามีกำลังแล้วนะคะ เราก็จะมีพลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญา ในการต่อสู้กับปัญหาในชีวิตค่ะ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในการที่จะมีพลังชีวิตนะคะ ที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ในทุกๆวันได้อย่างมีความสุขนะคะ ถ้าเรานะคะมีความทุกข์เราไม่สบายใจก็ให้ตัดคลื่นค่ะ แล้วมาท่องคำว่าสัมมาอรหัง เราท่องทุกครั้งความสุขเกิดขึ้นทุกครั้งค่ะ ท่องทุกครั้งความสบายใจเกิดขึ้นทุกครั้งนะคะ ชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้หมั่นภาวนาสัมมาอรหังทุกคนทั่วทั้งโลกใบนี้เลยค่ะ สาธุ